ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
มาเที่ยวสังขะทั้งทีจะไม่ไปช้อปปิ้งสินค้าจากพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์ก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ สองแม่ลูกขาช็อปก็คงจะไม่พลาดกับเขา มาถึงแล้วต้องมีติดไม้ติดมือกลับไปบ้าน แบบว่าหิ้วกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย คนลูกก็ช็อปขนม คนแม่ก็ช็อปเครื่องประดับ แหม ต้องปล่อยให้เขาจริงๆเลยครับตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวรอช้ากันอยู่เลยครับ ตามไปช็อปพร้อมกันกับพวกเราได้เลย
Rabbit Let's go!
มาถึงสังขะกันทั้งที ถ้าจะพลาดมาเที่ยวช้อปปิ้งที่ด่านเจดีย์สามองค์ก็คงจะไม่ได้กันใช่ไหมล่ะ
Okay.
ก็เพราะที่นี่มีสินค้ามากมายจากฝั่งพม่า มาวางขายให้เราได้เลือกซื้อมากมาย ทั้งเครื่องประดับและขนมขบเคี้ยวในราคาแสนถูก เมื่อมาถึงก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอเข้าไปไหว้พระสยามเทวาธิราชที่ตั้งประดิษฐานอยู่ด้านหน้าทางเข้าตลาดซะหน่อยหลังจากหยุดแวะไหว้พระสยามเทวาธิราชเสร็จก็เดินมายังจุดแลนด์มาร์คที่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
Okay.
นั่นก็คือเจดีย์ทั้งสามที่ตั้งเด่นอยู่หน้าทางเข้า ตอนนี้แดดร้อนน่าดูก็มันใกล้จะเที่ยงแล้วนี่นะ ด่านเจดีย์สามองค์นั้นเป็นเขตสิ้นสุดชายแดนทางตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างไทยและพม่าไว้ แถมตรงนี้ยังเป็นจุดผ่านแดน เราสามารถข้ามไปเที่ยวยังฝั่งพม่าได้อีกด้วย แต่เสียดายช่วงที่เรามาเขาปิดด่าน พวกเราเลยอดข้ามไปเที่ยวกัน เลยได้แต่ยืนถ่ายรูปกันอยู่แค่ตรงหน้าด่านเท่านั้นแต่ถึงแม้จะข้ามไปอีกฝั่งไม่ได้ ตรงนี้ก็ยังมีร้านค้าที่มีสินค้าจากพม่ามาวางขายมากมาย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเดินดูกันดีกว่าเข้ามาถึงก็เจอข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากไม้มากมาย แม่จ้อยสนใจที่จะซื้อเขียงกลับบ้าน แต่คงต้องเอาไว้ซื้อเป็นอันสุดท้ายนะ ไม่งั้นต้องถือหนักแย่เลย แถวนี้เครื่องประดับเยอะมาก โดยเฉพาะหยกจากพม่านี่สวยๆทั้งนั้น มาเจอร้านขนม น้องแถมนี้รีบวิ่งเข้าใส่เลย แบบว่ามีเยอะมาก แทบอยากจะเหมาเอากลับบ้านไปทุกอย่าง ขนมขบเคี้ยว ขนมช็อกโกแลต มีแต่ของโปรดของน้องแทมทั้งนั้น เรียกได้ว่ามาถึงถิ่นของน้องแทมโดยเฉพาะเลยวันนี้ สองแม่ลูกยืนเลือกกันใหญ่ นำทีมโดยน้องแทมเป็นหัวโจก เลือกหยิบขนมใส่ตะกร้า อย่างไม่ต้องคิดอะไรมาก อันไหนเป็นช็อกโกแลตของโปรด ก็หยิบมาเลยไม่ต้องให้บอก รีบหยิบใส่อย่างรวดเร็วสมใจอยากเลยละสิแป้งธนาคารนี่มาแบบเป็นกระปุกเลย แถมมีหลายยี่ห้อให้เลือกอีก จะเอายี่ห้อไหนดีละแม่จอย ออกจากร้านขนมก็มาเจอร้านเครื่องประดับ มีแต่ของสวยๆทั้งนั้น ทีนี้ก็เป็นทีของแม่จอยแล้วล่ะสิ รู้สึกแม่จอยจะสนใจกำไลทองจากพม่าเขาแล้วสิ ราคาไม่แพง วงละร้อยนิดๆ ซื้อไปใส่แบบเก๋ๆ ไม่ต้องกลัวโดนขโมยด้วย
ไม่ลอกไม่ดำขายไม่ได้
ใส่เท่ๆอย่างเดียว
ใส่ได้ที่
วงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถึงแม้จะไม่ใช่ทองคำแท้ๆ แต่มันก็ดูสวยไม่หยอก แถมเอาไปใส่แล้วไม่มีลอกไม่มีดำ มันก็ดีไปอย่างละนะ แบบนี้ต้องซื้อไปหลายๆเส้นแล้วใช่ไหมล่ะ นอกจากขนมกับเครื่องประดับ ที่นี่ก็ยังมีต้นไม้ขายด้วย แต่ซื้อไปปลูกก็กลัวจะไม่รอดเอานะ
อืมกระปุกไม่รอบ
ตรงนี้คนรุมกันใหญ่ ก็เขามีพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายราคาถูกด้วยนี่นา
ซื้อไวไว
มาเจอร้านขนมอีกร้าน ร้านนี้มีแต่ของน่ากินน่าซื้อทั้งนั้น ขนมนำเข้ามากมายราคาถูกอีกแล้ว มีแต่ของที่น้องแถมชอบทั้งนั้นเลย แถมราคาไม่แพง ห่อละ สามสิบห้า บาท ซื้อสามห่อร้อยเดียวเองด้วย แบบนี้ก็คงต้องเหมากันอีกแล้วละสิ ดูสิ เหมากันมาถุงใหญ่เลยเชียวเพชรพลอยต่างๆที่เป็นของขึ้นชื่อของกาญจนบุรี รวมทั้งผ้าทอพื้นเมืองสไตล์ไทยพม่า ตรงนี้ก็มีนำมาขายในราคาย่อมเยาของใช้ที่เป็นพวกเครื่องทองเหลืองก็มีขาย มีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเดินมาเจอแม่ค้าชาวพม่า มานั่งขายของกินดูน่าลอง
อันนี้กะหรี่ปั๊บนะคะอันนี้ถั่ว
เพิ่งเคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน
ข้างในเป็นไส้อะไรครับ
อันนี้มากล้านะพี่
แต่มันก็ดูน่ากินดีไม่ใช่น้อยงั้นคงต้องขอลองชิมดูกับเขา
กินเจนะคะ มากล้า
เอาขายยังไงครับเนี่ย
สักหน่อยสิ
Okay.
อันนี้ห้าอันยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ถั่วชุดละสามสิบบาทนะคะ
เอาถั่วชุดหนึ่ง
Okay.
อันยี่สิบ
เอออันนี้เอายี่สิบบาท
ค่ะ
ลองกินดู
นูกะห้าสิบบาทนะคะ
เดี๋ยวอร่อยต้องวนกลับมาซื้อเลย
อร่อยนะคะ
ไปไปนั่งกินก่อนเลย
เห็นแม่ค้าบอกอร่อยนักอร่อยหนา ของทอดรูปสามเหลี่ยมมีไส้เป็นมันฝรั่ง ชิมดูแล้วรสชาติมันๆอร่อยดี คล้ายกับกะหรี่ปั๊บบ้านเราอยู่เหมือนกัน
อืม
รสชาติไง
เขาถ่ายป้ายไหมอ่ะ
ถ่ายแล้ว มันก็เลยปั๊บไง กะหรี่ปั๊บดีในนี้เอง
ซื้ออีกไหมล่ะ จะเอา อ๋อ
อ๋อลองถั่วแล้วต้องมา
ส่วนอันนี้ถั่วชุบแป้งทอดไม่อยากจะบอกว่าโคตรอร่อยเลย
ถั่วทอดพม่า
ยิ่งเพิ่งทอดออกมาจากกระทะใหม่ๆ
อร่อย จริง
อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยขอบอกสงสัยต้องขอกลับไปซื้อใหม่อีกรอบแน่ๆ
ถั่วก็อร่อยอร่อย
กินหมดถุงแรกยังไม่หนำใจ จึงกลับไปซื้อมาใหม่ มันอร่อยติดใจชักอยากจะขอสูตรไปทำเองซะเหลือเกิน กินตอนทอดมาใหม่ๆนี่อร่อยสุดๆ ใครผ่านมาที่นี่เจอแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนแล้วกัน นั่งพักกินของว่างจนหายเหนื่อย ก็มาเดินช็อปกันต่อ ทีนี้แม่จอยมาขอเดินดูของใช้จากพม่าบ้าง
อ่าไหนๆก็ผ่านแล้วขอฝากฝากข้าวของพม่าที่ชนะประกวดนะคะ
ลองไปกินไหม
เป็นข้าวดอยค่ะ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลเป็นศูนย์เป็นข้าวดอยที่ปลูกบนพม่า
ลองไหม ลองไหม
น้ำตาลเป็นศูนย์เนี่ย
ใช่
ลองไหม
เบาหวานกินได้
สินค้าเป็นศูนย์แม่ค้าไม่ได้มาพูดนะคะ
ลองไหม
แม่ค้าเอามาจากภาคภาชนะถุงของเขา
ลองกินไหมล่ะ
ก็คือถุงของเขาตรงนู้นนะคะ
ลองซื้อไปกินไหมล่ะ ถุงนึง
Whitening โลชั่นอันนี้โลชั่น อันนี้โลชั่น
คุณแม่จะเอาแบบ จะเอาเสียงไม่ได้
เขาจะเอาเขาจะเอานี้เลย
เอาทำอะไรอ่ะ
ซักผ้าไง
แล้วก็ต้องไม่ลืมมาเลือกซื้อเขียงก่อนกลับบ้านด้วยสินะ
ก็คือไปแล้ว เสียงมาจากพม่า
มันมีอ๋อมันมีแบบมันมีเป็นรูเฉยๆกับอันนี้
อืม อืมอืม
เอาเป็นรูอันเดียวเปล่า
อืม
เนี่ย
เผลอกันแป๊บเดียวได้ของกลับบ้านกันเต็มไม้เต็มมือเลย ด่านเจดีย์สามองค์ที่เที่ยวสุดเขตชายแดนไทยพม่า ถึงแม้จะมีเพียงแค่ตลาดเล็กๆ แต่ก็ยังมีสินค้ามากมายให้ได้เลือกช็อปกลับบ้าน เสียดายจริงๆ ที่ช่วงนี้เขาปิดด่าน ไม่งั้นคงได้ข้ามไปเที่ยวฝั่งพม่าแน่เลย เชื่อว่าใครที่ได้มาเที่ยวสังขะต้องไม่พลาดที่จะมาเที่ยวที่นี่กันใช่ปะล่ะ ก่อนจากกันก็ฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ไว้คอยให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะ
Okay.
และหากเพื่อนๆมีข้อแนะนำติชม หรืออยากจะให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหน และอยากจะให้พวกเราทำอะไร ก็ทิ้งข้อความไว้ที่ในคอมเมนต์ได้เลยนะ การมาเที่ยวที่สังขะของพวกเรายังไม่จบ เอาไว้มาคอยติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะ สำหรับตอนนี้
Okay.
สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย